ครับสวัสดีครับผม MINTANA นะครับ คลิปนี้จะมาอธิบายวิธีการเข้าถึงระบบหลังบ้านนะครับ ซึ่งระบบหลังบ้านก็มีไว้สำหรับการอัปเดตข้อมูลนักศึกษา การออกแบบเว็บไซต์ การเพิ่มกิจกรรมรวมถึงข่าวสารต่างๆนะครับ วิธีการเข้าถึงระบบหลังบ้านเนี่ยเราก็มาที่ตัวเว็บไซต์ที่เราได้พัฒนากันขึ้นมา เว็บไซต์นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้นักศึกษาเข้ามาใช้งานตั้งแต่ดูผลการเรียนวิชาที่ลงทะเบียนนะครับ กิจกรรมต่างๆ ผ่านหน้าเว็บไซต์นี้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของผู้ดูแลระบบหรือว่าคุณครูที่จะอัปเดตข้อมูลเนี่ยให้มาที่ล็อกอินนะครับล็อกอินจะอยู่ตรงขวามือบนนะครับ กดล็อกอิน1ครั้งครับ ระบบจะเปิดหน้าต่างขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับ เพื่อจะให้ใส่อีเมลนะครับ การล็อกอินเนี่ยเราจะล็อกอินผ่านอีเมลที่มีอยู่ในบัญชีของระบบนะครับ ซึ่งก็มีหลายๆคน feedback มาว่ามักจะลืมรหัสผ่าน ทีนี้ก็จะลดปัญหาเรื่องของการลืมรหัสผ่านไปโดยการใช้อีเมลอย่างเดียวนะครับ เพื่อจะเข้าสู่ระบบนะครับ การเข้าโดยอีเมลเนี่ยระบบจะส่ง OTP ไปที่อีเมลนะครับ ดังนั้นอีเมลที่จะใช้งานต้องเป็นอีเมลที่ไปอ่านข้อความใหม่ในอีเมลได้ด้วยนะครับ นั้นเราลองมาดูกันครับ ผมจะลองระบุอีเมลของผมเองนะครับ จากนั้นก็กดคำว่าขอ OTP ครับ ทีนี้ระบบก็กำลังจะส่ง OTP ไปที่อีเมลที่ได้ระบุไว้เมื่อกี้นะครับ จากนั้นเราลองไปที่เข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ ก็จะมีกล่องจดหมายใหม่ที่ส่งเข้ามานะครับ ก็คลิกเข้าไป จากนั้นก็จะมี OTP ที่แจ้งเข้ามาจำนวน 6 หลักนะครับ ให้คัดลอก OTP หรือหมายเลขทั้ง 6 หลักนี้มานะครับ จากนั้นก็ใส่เข้าไปที่ช่องนะครับ จากนั้นก็กดยืนยันครับ จากนั้นระบบก็จะพาเรามาถึงหลังบ้านนะครับ ซึ่งเป็นแดชบอร์ดของระบบเพื่อจะอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเพิ่มบัญชีผู้ใช้งานนะครับในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ